จริงๆหนูว่าการ การ บางบางบางครั้งเนี่ยเราไม่คิดหรอกนะคะว่าเราแบบเอ้ยอยู่ดีๆจะได้มาซื้อรถจะได้มาอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆอ่ะเรื่องทุกๆอย่างปัญหาทุกอย่างเข้ามาหรือเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยแอนแอนรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะ เอ่อ เป็นเป็นอะไรที่มาทดสอบเราแล้วก็มามามาทำให้เราต้อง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 มีการแก้ปัญหาเกิดขึ้นนะคะ อย่างอย่างคันนี้ก็คือแบบว่าถ้ารถแอนไม่ได้ซ่อมก็คือก็ไม่ได้ไม่ได้มาดูเหมือนกันแต่จริงๆอ่ะพี่บอยคือพี่บอยอยากให้แอนซื้อตั้งแต่ตอนที่รถชน ปาเจโร่ชนล่าสุด ก็คือแบบว่าไปดูรถไหมดูรถคันใหม่ไหมเราจะใช้คันไหนอะไรอย่างเงี้ย แล้วหนูก็เลยคิดอยู่ประมาณสักพักหนึ่ง ก็เลยคิดว่าเออแบบว่า ถ้างั้นเราก็ไปดู ตัดสินใจหมู่บ้านนี่แหละ
อืม
ซื้อรถ คันบ่มีจังสันคือมาเบิ่งคิวงานของแล้วแบบว่ารู้สึกแบบเฮ็ดสิเฮ็ดจังใดจังซี่นะ
เออยังไงถึงได้มาดูฮุนไดครับ
จริงๆอ่ะหนูเคยใช้มาก่อนแล้วค่ะแต่ว่าจะเป็นรุ่นรุ่นเดิมแล้วก็รู้สึกว่าใช่ค่ะ ก็ก็ก็รู้สึกว่าเข้ากับตัวเองดี หนูขับรถตู้นะแต่ก่อนอ่ะ จริงๆอ่ะหนูเคยใช้มาก่อนแล้วค่ะแต่ว่าจะเป็นรุ่นเดิมแล้วก็รู้สึกว่าใช่ค่ะ ก็ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอให้เดินทางปลอดภัย
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวผมไปจัดเสื้อให้ด้วย
ได้ค่ะได้ค่ะ อันนี้กุญแจเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องเอาไปด้วยได้ไหม อันนี้กุญแจหนู <laughs> จริงๆอย่างอย่างที่เราเคยเล่าให้ฟังนะคะบางทีการ การมีรายได้เข้ามาเยอะก็มีรายจ่ายเยอะเช่นเดียวกันซึ่งหนูคิดว่า ทุกๆอย่างมันจะ balance กันถ้าเกิดเราเราจัดการได้ได้ลงตัวนะคะ อย่างเดือนนี้อย่างเดือนที่แล้วหนูก็ใช้จ่ายค่อนข้างเยอะมากเพราะว่า ปัญหาหลายๆอย่างเนาะ ก็อันนี้ก็จะเป็นเงินเก็บที่ที่หนูสะสมไว้จากการทำงานนี่แหละนะคะ คันนี้ คันนู้นข้างหน้า เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ไปข้างหน้าเลยเนาะ เหลือเหลือ กุญแจว่าขั้นเดเอามาด้วยค่ะ ผีเบื้องไหนหนูเนี่ย สองคนนี่คือนางเฝ้ารถดีแท้ บื้ย อะ
สายสูง
สายซูมกลับมาแล้วมีแต่คนถามหา
สายสูง
ฟองไปไหนสายซูมไปไหน คือพอเห็นมากกับสิ่งนั้น
อันนี้ อันนี้สายยาง ฉันสายอย่างอะ สายกินบอก
ถ่ายรูปกันค่ะ
นะคะเชิญถ่ายรูปค่ะ
เจ้าไทย โทรศัพท์จ่อง
อะไรนะ
รับรถแล้วครับ ผู้ใดสิซื้อก็ซื้อเด้อเนี่ย หนึ่งสองหกเจ็ดป้ายทะเบียน
ฉันมองไม่เห็นตัวหนังสือ ตัวน้อย และอ่าน
น้องขนเงินมาสั่น
น้องคนเงินเป็นทอง น้องปุ๊บปั๊บ
เจ็ดพันเจ็ดร้อยคน
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยน้อยนำแหน่เด้อจ้า